To the last five teams.
อยู่ตรงรั้ว
ใช่พี่ขับล่อให้พี่ขับล่อให้
โอ้โอ้หลังเข้าหลังเข้า
Enemy down.
ก็ชุบได้
ตรงพิงมาตัวหนึ่งตรงพิงมาตัวหนึ่งที่ไม่ใช่บอทนะ
Airdrop is coming.
คนนะมาตรงแผ่นบอส
Airdrop incoming.
ไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
หมด
อยู่ตรงโบสถ์อีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ในโบสถ์
หมด
Been delivered. Airdrop.
Engaging the enemy.
เพื่อนเขาโยนหมาตรงนี้
Enemy down. Enemy eliminated.
Watch out.
พี่ขึ้นฮอไปเอาโหลดคู่ไปเอาโหลดคู่
ไป
The revived flight will arrive
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งพี่สะพานข้างหน้าเนี่ยมีอีกที่เนี่ยมีอีกตัวหนึ่ง
Thank
พี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมา
พี่ไฮเราต้องบินไปก่อนนะนิวเคลียร์
เราหลบตรงโบสถ์ข้างหลังนั่นนะมีโดน
ระวังระวัง
Airdrop
มีโดนตรง airdrop
แตก
โดน
โดนกำลังไปทุบ
นั่นแหละ
หัวแตกอีกหนึ่ง <laughs> ตรง
หมดตี้
เหลือตรง smoke มี smoke
ไอ้นี่เหมือนเชียร์มวยอ่ะ เหมือนนั่งเชียร์มวยอยู่
โอ้ย
หลัง airdrop นั่นแหละ เดี๋ยวระเบิดไป
ใน
snipe
ระวังหลัง
ปั๊มกล่องก่อนไฮ
smoke อยู่หลัง smoke
ใช่หลัง smoke
มีอีกไฮมีอีก
อยู่ยังไม่ได้เข้าไปนะ
อยู่หลัง smoke ก้อนหินอยู่นอกวงเห็นปะอยู่หลังเนินอยู่ล่างเนิน
บอสเข้ามาหลังควัน
Chip terminal is almost ready.
มีสองตัวมีสองตัวออกไม่ได้
ไม่วงอยู่ทางนี้
วงอยู่กับเรา
ตอนดัก
โอเค
ระวังนะพี่ระวังนะผมไม่ได้อยู่ใกล้พวกพี่เลยนะตอนไหนทำให้ไม่ได้
Enemy down. Changing mag. Cover me.
ผมว่าเขาคงเล่นขอบวงแล้วแหละ วงก็บีบ
พยาบาลตรงนู้น
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
เขาตรงนู้นนะพี่
XTR ยิงไม่ทัน
แตกพาพยาบาล
อุ้ย
snipe
นั่นแหละเขาพี่ไฮอ่ะยิงโดนเขาพี่ไฮ
ใช่เขาตรงนู้นเขา spotter อยู่ระวังระวัง
โดน snipe
Reload.
อยู่เลยนะ
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วอยู่ที่ขวา
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. Reloading.
เฮ้ยมีคนยิงข้างหลังผม
Safe zone is collapsing.
นี่ไงเอาจีแวมไพร์ตายแล้วพี่
พี่ตีเขาอยู่ตรงนี้
Your teammate has been killed.
มีป้อมนะ
Two teams left.
Cover me. Reloading.
Getting close to victory.
เหลือกี่นาทีเกิด
โอ้เกิดแล้วเกิดแล้ว
Enemy down.
โอ้ยอยู่ตรงผมนี่ในบ้านนี่
Engaging the enemy.
ตรงบ้านผมนี่สองตัว
อีกคนวะน่ะ
Airdrop has been delivered.
โอ้ยโดนหมางับน้องพิงช่วยหน่อยน้องพิง
เล่นแยกบ้าน
Your teammate has been killed.
โอ้ โหมียิงจาก หลังเขาอีกหลัง
Get the dog tags and help them return to the battle.
บ้าน บนหัวบอสเลยบนหัวบอส
เหมือนรู้อะ
ช่วยน้องพิงก่อน
อ๋อมีบนหลังคาอีกตัวหนึ่ง
อีซี่พิงยิงแค่ล้มอ่ะไม่ได้ตาย
<laughs> ไม่มีกระสุนดีนะยิงเขาล้ม
ปั๊มไม่เสร็จสักทีเกาะพิง
Chip terminal.
วางวงพยาบาลได้บอสถ้าไม่ทันอ่ะ เข้ามาแล้ว
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ซ้ายมือ
Flashbang grenade. Proceed with caution. Your teammate is on the revive flight.
Enemy eliminated.
Collapse.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
วนไป
Enemy vehicle is nearly done for.
ลงนะ
เขาโดด
ลงตรง airdrop นะ
Engaging the enemies.
คอเขาก็ ไหม้
Enemy down.
ว้าว
เอา
The airdrop is coming.
ตาย ยังไม่หมดนะ
Enemy eliminated.
ตรงนั้นตายแล้วน้องพิงหลังม้วนย่านั่น
งูมีงู
อันก็เอานี่ไปงูไป
โอ้ยงูสองสไนกลับมาด้วย โอ้โหสโมก
<laughs>